สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะสำหรับ The Legend of Zelda Collection Edition นะคะ ได้มาในมือเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยแก ฉันฟินมาก เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำการ unboxing เกม The Legend of Zelda นะคะ เป็นภาคต่อนะคะ Tears of the Kingdom นั่นเอง จะบอกว่า เฮ้ยแก ฉันตื่นเต้นมาก พอรู้ไหมว่า Limited Edition sold out ไปแล้วนะ จริงๆแล้วคือจะบอกว่าเราหาซื้อไม่ได้เลยนะคะสำหรับตัว Limited Edition นะคะ ก็อันนี้เป็นตัวที่เราไป pre-order มานะคะ ก็คือเป็นรุ่นตลับเกมธรรมดานะคะ ก็ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวขอดูใบเสร็จแป๊บนึงนะ ตลับเกมธรรมดานะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 79,800 วอนนะคะ ก็เป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ เดี๋ยวก่อนนะ น่าจะประมาณอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทประมาณนี้นะคะ 2,000 กว่าบาทนะ ก็อันนี้ต้องไป pre-order นะคะ แล้วก็ไปรับตามคิวนะคะ เพราะจะบอกว่าเกมโซเอาเร็วมากเลย ส่วนสำหรับรุ่น Limited Edition ตัวนี้นะคะ เป็น Collection Edition ที่เป็นแฟนของ The Legend of Zelda ภาคแรกนะคะ ก็จะรู้เลยว่าเราจะมีความผูกพัน เราจะมีความแบบว่า เฮ้ย ฉันรักเกมนี้ ฉันอยากสะสมคอลเลคชันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามา unboxing ไปพร้อมๆกันเลย ทุกคนอันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะ unboxing เราขอเท้าความก่อนนะคะ ก็คือเหตุผลหนึ่งที่เรามาที่เกาหลีนั่นก็คือเราอยากจะมาซื้อเกมนะคะ The Legend of Zelda นะ ก็ในวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ว่าทีเนี้ยเขามีการเปิดให้ pre-order ก่อนที่เกมจะวางขายนะคะ ก็คือประมาณวันที่ 18 มีนาคมนะคะ ซึ่งวันที่เราไปเย็น แต่ตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดรับ pre-order เหมือนแบบจะต้องไปที่ช็อปแล้วจะต้องแบบลงชื่อแล้วก็จ่ายเงินไว้เพื่อที่จะแบบว่าจองเกมไว้ แต่ว่าเราไปวันที่ 17 เนี่ย ความที่ว่าสื่อสารกับพนักงานแบบไม่รู้เรื่องนะคะ ก็เลยแบบเขาก็ไม่ได้บอกเราว่า ถ้าเธอไม่สั่งซื้อออนไลน์ เธอสามารถแบบ เดินมาซื้อที่ช็อปได้นะ แต่เธอต้องมาพรุ่งนี้ นางก็ไม่ได้พูดค่ะ ดิฉันก็เลยไม่รู้จนปล่อยให้เวลาผ่านเนิ่นนานไป แล้วก็ ฉันก็เอ๊ะทำไมมันยังไม่เปิดให้พี่ไม่จนไปถามรุ่นน้อง รุ่นน้องบอกว่าแม่มันผ่านมาแล้วนี่ไง แม่ต้องไป pre ต้องแม่ต้องไปซื้อเลย ทีนี้ดิฉันก็เลยต้องรีบกลับไปเลยนะคะ กลับไปแล้วก็ไปสั่งซื้อเกม แล้วก็ซื้อเครื่องเกมรุ่น Edition นะคะ Collection Edition เนี่ย ตอนนั้นนะก็คือฟาวไปเลยก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะได้แล้วล่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าโซเอาแล้ว ก็เลยได้จองแค่ตลับเกมแค่อันเนี้ย ก็เลยตอนแรกก็ถอดใจแล้วเออไม่เอาก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ ทีนี้ก็เลยวันที่ 12 ใช่ไหมวันที่เขาวางเกมปล่อยเกม เราก็ไปรับเกมมาปุ๊บใช่ไหม แล้วก็วันที่ 13 ก็คือเมื่อวานเนี้ย เราอะก็ไปเดินต่อ เราคือความที่เราคิดว่ายังไงไอ้ยงซาน Electric Market เราเคยทำในช่องแฟนเพจส่วนตัวของเรานะคะ รีวิว Electric Market เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นอีกโซนหนึ่งซึ่งเขาจะมีขายแบบว่าเกมมือสองอะไรต่างๆนะคะ ทีเนี้ยเราก็เลยไปเดินดูเผื่อว่าฟลุกว่าจะมีใครเอาไปขาย ปรากฏว่ามีอยู่ร้านหนึ่งเขาวางอีเซตนี้ไว้เลย แต่เธอรู้ไหมว่าราคา เขา up ครึ่งต่อครึ่งเลยจาก140,000กลายเป็น280,000เฮ้ยตอนแรกก็ จะเอาไม่เอาดีนะจะเอาไม่เอาดีนะ นั่นแหละสุดท้ายก็ตัดสินใจเอามันมานะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรารู้ว่าทุกคนนะก็อยากจะรู้แล้วล่ะว่า เกมมันแบบหน้าตามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราขอจัด space ก่อนนะคะอ่ะ ในกล่องนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะน่าสะสมมากนะคะ ก็เขียนว่า The Legend of Zelda นะคะ แล้วก็เขียนว่า Tears of the Kingdom ตรงนี้ก็เป็นอินสีทองนะ แล้วก็เขียนว่า Collection Edition ส่วนตรงนี้ก็มีคำว่า Nintendo แล้วก็อันเนี้ยให้ดูด้านหลัง ลายสวยมากเธอ ลายสวยมาก อ่ะ ฝั่งนี้ก็เขียน The Legend of Zelda Tears of the Kingdom แล้วก็เขียนว่าอ๋อแค่นี้ไม่มี Limited ไม่มีอะไร อ่ะ เขียนแค่นี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกันแล้วนะจ๊ะ แอบมีความตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ space ก็แบบว่าแคบมากนะคะ แต่ว่าอยากทำเลยแล้วก็อยากแบบว่า unboxing เลย คือถ้าเกิดสมมติว่ารอให้แบบกลับไทยไปคิดว่า เออ มันไม่ทันการนะแก อ่ะ เปิดออกมานะคะทุกคนก็จะเป็น แบบนี้เลยชื่อ นี่ก็จะมีแผ่นเกมให้ด้วยแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนแบบที่เราซื้อแยกเลย นี่นะคะ ก็จะมีแผ่นเกมแบบนี้เลย แล้วก็ด้านในเนี่ยความพิเศษของเขาก็จะเป็นตลับที่เป็น limited นะคะเดี๋ยวเราขอโชว์ให้ดูนิดนึง ก็เป็นลายอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เปิดมาด้านในนะคะ นี่ก็จะมีที่ใส่เกมแบบนี้เลย แล้วคุณภาพอ่ะเขาดีมากเลยอ่ะ นี่ สวยมากเธอ ส่วนที่เขาแถมมาให้อีกอันนึงนะคะ อันนี้มันจะเป็นคอลเลกชันแบบเป็นเข็มกลัดนะ แบบน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวให้ดู คือ packaging ทำดีงามมากนะคะนี่ ก็เป็นเข็มกลัด เป็น signature ของ The Legend of Zelda เลยนะคะนี่ สวยมาก ลายอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราขอดูก่อน คือมันจะเป็นลายในแบบในวิหารน่ะแบบเป็นรูปตา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดเราเอาไปติดเสื้ออย่างนี้ได้นะคะน่ารักมากนี่ อุ๊ยตรงนี้คือดีมากมันจะเป็นแบบเนี้ย ต้องชอบมากนี่ให้ดูแบบนี้ สวยมากแกคือเมื่อวานเนี่ยฉันรู้สึกแบบว่าถ้าฉันไม่เอานะคือฉันไม่ได้แน่นอนฉันก็เลยต้องยอมแบบจ่ายตังค์แบบในราคาที่มันสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือต้องยอมตัดสินใจเลยอะ เขาบอกว่าอันเนี้ยสวยมากมันเป็นโปสเตอร์เหล็กนะคะคือน่ารักมากน่าจะหาซื้อไม่ได้แล้วอะกล่องมาแบบนี้นะคะนี่แบบนี้เลย มันเป็นรูปปีศาจต่างๆนะคะพวกรูปแบบ นี่ สวยมากทุกคน ตายแล้วฉันคงไม่ได้เอามาติดโชว์หรอกฉันว่าน่าจะเก็บไว้ในกล่องแบบนี้แหละแล้วไว้ในตู้โชว์ดีกว่า มันเหมือนจะเปิดไม่ได้หรอหรือยังไงเดี๋ยวก่อนนะ เออ เออเออเออ คือทุกคนมันถ้าเกิดมันแกะแล้วมันต้องแกะเลยนะตรงนี้มันคืออะไรอ่ะมันแกะไม่ได้อ่ะนี่ยังไม่อยากแกะออกอ่ะ ทุกคนขอให้ดูแค่นี้แล้วกันนะมันมาในแพ็กเกจจิ้งแบบนี้นี่ ก็เป็นรูป Zelda อยู่ที่วิหารลอยฟ้านะคะแล้วก็เหมือนกำลังจะกระโดดลงมานะอัลบั้มนะคะตอนแรกเราตกใจมากเราคิดว่าตัวอัลบั้มอ่ะเขาไม่ได้แถมมาให้แบบเฮ้ยทำไมเปิดมา ฉันพลิกดูไม่มีอัลบั้มอัลบั้มอยู่ไหนอัลบั้มอยู่ไหน ที่ไหนได้นางอยู่ตรงนี้ค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวอัลบั้มคือสวยมาก The Dream Come True มันเป็นความฝันของฉันเลยแกเพราะว่าฉันอยากได้มากคือสวยมากก็จะเป็นแบบสเก็ตต่างๆจากเกมนะคะนี่มือที่อยู่ในเกมถ้าเกิดใครได้ดูแบบ teaser เนี่ยก็จะเห็นว่าในเกมจะมีรูปมืออันนี้ นี่ลิงโคตรเท่เลยอ่ะเสื้อผ้าของลิงสวยมาก มีอะไรแบบเยอะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะคะสำหรับเกมเดี๋ยวเราต้องไปเล่นกันนะคะแต่ตอนนี้คิดว่ายังอาจจะยังไม่ได้เล่นหรอกเพราะว่าเราอยากเล่นจอใหญ่ที่บ้านมากกว่านะเราจะได้เห็นลิงโลดแล่นในเกมนะคะนี่เฮ้ยมี outfit แบบเปลี่ยนไปด้วยนะคะตัวละครนี่ นี่ ด้านในเป็นอารมณ์แบบนี้เลยทุกคนนี่ แล้วแผ่นเกม ตื่นเต้นดูสิเดี๋ยวเราได้ผจญภัยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ตื่นเต้นอ่ะ อันนี้มันเขียนว่า ฮันกุกอนะคะก็คือเป็นภาษาเกาหลีแต่ว่าในเกมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากเกาหลีเป็นภาษาอังกฤษได้เพราะว่าคราวที่เราซื้อไปภาคแรกอ่ะเราก็ซื้อที่นี่แหละก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะคะหลังจากที่เรา unboxing รุ่น Collection Edition ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูอีก 2 อันที่เราได้มานะคะ ก็ตัวนี้เป็น Amiibo ซึ่งจะบอกเลยว่าในช็อปคือโซเอาแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าต้อง เยยักต้องแบบจองไว้ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันต้องเยยักมันต้องจองไว้ เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมาซื้อวันที่มัน launch เกมออกมาแล้วกันเพราะเห็นเขาบอกว่า 13 วันวันที่ 12 วางขายเนาะแต่พอไปถึงที่ช็อปสรุปว่ามันต้องจองมันต้องเยยักอ้าวมึงทำไมไม่บอกแบบ คือโกรธพนักงานมากพนักงานเหมือนไม่รู้เรื่องแล้วเอาจริงนะพนักงานอะแทบทุกคนเลยอะเขาไม่พูดภาษาอังกฤษเลยพูดแต่ภาษาเกาหลี ซึ่งเราก็พูดภาษาเกาหลีได้แต่ไม่ได้เก่งมากก็เลยเป็นการสื่อสารที่ไม่รู้เรื่องทีเนี้ยอันนี้ก็ไปได้มาที่ยงซานเหมือนกัน Electric Market ตัวเนี้ยราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 วอนหรือ 40,000 วอน แต่ว่า ใน ที่นั่นเขาขายอยู่ที่ 70,000 วอน ซึ่งจะบอกว่าแพงมากตัวนี้ประมาณ 2,000 บาท ราคาเท่าแผ่นเกมเลยจริงๆเนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดซื้อในช็อปไม่ถึงนะ แต่เราก็เลยโอ้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะต้องกลับอาทิตย์หน้าแล้วเราคิดว่าเราอยากซื้อไปเลยให้มันจบ แล้วก็อยากเอามาทำการ unboxing แล้วก็รีวิวด้วย เราก็เลยตัดสินใจโอเคไม่เป็นไร 70,000 ก็ 70,000 ไม่เป็นไร ฉันถือว่าให้เธอแบบค่าไปต่อคิวค่าไปรอแล้วกัน ก็คือนางก็ชาร์จเพิ่มไปประมาณเกือบ20,000 กว่าเกือบ 30,000 เลย ก็เป็นประมาณเงินไทยก็เกือบ 700-800 เนาะก็ไม่เป็นไรก็ให้ชีไปอะไรเงี้ยนะคะ นี่ ก็เป็นคนละร้านกับที่ไปได้ตัว Collection Edition มานะคะ นี่เลย สวยมาก ลิงก็กำลังแบบนี่นะคะให้ดู ลิงก็กำลังแบบใช้พลังที่มือนะครับ ฝ่ามือลมปราณอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่ ซึ่งอันเนี้ยน่าจะหาไม่ได้แล้วนะคะ นี่สวยมาก มาอีกอันนึงนะคะ นี่ให้ดูเลยตัวนี้เป็น stand นะคะสำหรับเล่นเกมนะ ใครที่แบบว่า พกเกมไปนอกบ้านแล้วไปเล่นที่ตามคาเฟ่หรือเล่นตามร้านค้านะ ตัวนี้เป็น stand สำหรับวางเกมแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายของ The Legend of Zelda เลยนะ ลายสวยมากนี่ เป็นคอลเลคชันเดียวกันเนาะแบบจะได้แบบฟินๆนะคะนี่ อารมณ์ประมาณนี้นะคะนี่ แล้วเราก็จะ วางในลักษณะแบบนี้ แล้วแต่องศาว่าใครถนัดแบบไหนนะคะ นี่ แล้วเราก็วางเกมตรงนี้ แล้วมันสามารถเสียบชาร์จแบตตรงนี้ได้นะคะ มันจะได้แบบ continue ต่อเนื่อง เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ฐานจากตัวเกมตั้งเลยเนี่ย มันก็จะทำให้เราชาร์จแบตไม่ได้เนาะ เราเล่นๆไปแบตหมด มันก็จะเสียแบบเสีย mood เสียอารมณ์เนาะ ก็อันนี้เขาก็ออกแบบมาไว้ให้แบบตั้งเล่นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครสะดวกเล่นแบบจอใหญ่ที่บ้านเนี่ย เราแนะนำว่าให้เล่นทีวีจอใหญ่ดีกว่า เพราะว่ามันจะสะใจกว่า แล้วก็จะเห็นชัดมากกว่านะคะ แล้ว sound เสียงคือมันได้มากเลย เอาละค่ะก็ unboxing จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัว Collection Edition นะคะของ The Legend of Zelda Tears of the Kingdom นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบอยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมา Unboxing ตัวเกมนะคะที่เป็นลายของ The Legend of Zelda อันใหม่ด้วยนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เราอยากทำคลิปนะคะ นั่นก็คือตัว Amiibo ตัว Collection เป็น full set เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ unboxing กัน ถ้าเกิดใครอยากดูก็กดไลค์และก็ Subscribe กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ